พระเยซูต้อนรับเรายังไงเราต้องต้อนรับคนอื่นอย่างนั้นแล้วบางทีเราไม่รู้พระคัมภีร์บอกว่าการต้อนรับคนแปลกหน้าเนี่ยบางครั้งเราต้อนรับ ใครทูตสวรรค์โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับแต่หลายครั้งเราบกพร่องนะครับเราต้องยอมรับว่าหลายๆครั้งเราบกพร่องเรื่องนี้เพราะว่าการต้อนรับบางทีเราไม่ใช่ไม่ดี ดีเกินไปบ้างไม่ดี <laughs> ไม่ดีบ้างบางทีก็ดีเกินไปบ้างนะครับแต่สิ่งแรกที่จะต้อง มีนะครับในการต้อนรับหรือการการที่มี hospitality คือคือไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือคริสตจักรคำว่า hospitality มันต้องมีความรู้สึกสบาย นะครับสิ่งแรกเราต้องรู้สึกสบายสบายทั้งเขาสบายทั้งเรานะครับสบายทั้งคนที่ต้อนรับด้วยและสบายทั้งคนที่มาเยี่ยมเยียนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใครมาเยี่ยมเยียนอย่าทำให้เขารู้สึกลำบาก เราต้องทำให้เขารู้สึกสบายนะครับรู้สึกสบาย เชิญเขามานะครับเชิญเขามาพาเขามานั่งนะครับ บางทีบางคนเขารู้สึกว่าแบบเขายังไม่แน่ใจที่จะรู้จักกับพระเจ้าเขาอาจจะแบบ ไว้ฟอร์มนิดนึงเขายังไม่อยากจะไม่อยากจะออกตัวแรงหรือว่ายังไม่อยากจะมาเชื่อแค่มาสอดส่องดูว่าเอ้ยคริสเตียนมันเป็นยังไงหรือว่าจะมาจับผิดอะไรบางอย่างแล้วหลายๆคนเชื่อพระเจ้าเพราะการมาจับผิดเนาะเราจะต้องให้เขารู้สึกสบายก่อนนะครับตอนนี้เราซ่อมแอร์เรามีแอร์มีความเย็นในหน้าร้อนนี้ถ้ามีใครมาเยี่ยมเยียนที่คริสตจักรเราเราจะต้องให้เขารู้สึกสบายพาเขามานั่งนั่งในที่ที่ดีที่สุดของคริสตจักรนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยที่เป็นสมาชิกเก่าๆเนี่ยเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างในคริสตจักรอยู่แล้วแล้วเราก็รู้ว่าเออคนที่มาใหม่เนี่ยเขาต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือให้เขานั่งในที่ที่ดีที่สุดให้เขารู้สึกสบายนะครับสบายในหนึ่งทิโมธีเราศึกษาไปว่ายังไงบอกว่าการรู้สึกสบายเนี่ยมันมันมันเป็น มันเป็นสิ่งสำคัญในการที่ที่จะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าต่อไปนะครับหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อที่หกบอกว่าทางของพระเจ้าก็พร้อมทั้งความสุขใจและเป็นกำไรมากใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกเราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่อง ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าของที่เรา อยู่ในโลกนี้มันจะไม่สำคัญไม่เกี่ยวกับฐานะไม่เกี่ยวกับความรวยความจนของคนที่มานะครับบางทีพระเจ้าอาจจะส่ง ทูตสวรรค์มาในสภาพที่แบบเป็นจนๆแต่เขาจะนำพระพรนำสิ่งดีๆมาสู่ครอบครัวมาสู่แผ่นดินของพระเจ้านะครับบางทีคนที่เขาถวายตัวไม่ใช่คนที่ร่ำรวยนะครับแต่เป็นคนที่เขารู้สึกเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องต้อนรับให้เท่าเทียมกันนะครับทรัพย์สินในโลกนี้หรือว่าฐานะไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่ความรู้สึกสะดวกสบายที่เขาจะต้องได้รับสัมผัสคือเป็นสิ่งสำคัญ นั่งก่อนกินก่อนนะครับแล้วการแนะนำก็แนะนำแบบให้เขารู้สึกผ่อนคลายไม่ต้องเข้าไปกดดันอะไรมากนะครับเพราะว่าบางทีบางทีพระคัมภีร์บอกว่า คนที่เขามาที่คริสตจักรบางคนมีทั้ง มีคนมีเงินบางคนมีคนจนถ้าเรารับ คนมั่งมีมากเกินไปคนจนก็บอกว่าอ๋อเพราะฉันไม่มีเงินเขาถึงไม่ต้อนรับฉันนะหรือว่าคนที่คนที่จนเขาก็จะรู้สึกอึดอัดนะครับบางทีเขาก็รู้สึกอึดอัดว่าว่าเราแล้วว่าเราพุชเขามากเกินไปหรือว่าผลักดันเขามากเกินไปดึงให้เขามารู้จักกับพระเจ้ามากเกินไปเมื่อเขาเปิดใจสบายๆแล้วเวลาพระเจ้าจะทำงานในใจเขาง่ายนะครับเมื่อเราจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าหรือว่าเราจะทำให้เขา ติดกับในทางของพระเจ้าเนี่ยหมายถึงว่าอยู่ในความรักของพระเจ้าก็จะเห็นเพราะว่าในทางของพระเจ้าต้องเป็นทางที่สะดวกสบายนะครับทางที่สะดวกสบายกว่ากว่าทางข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นต้องรู้สึกสะดวกสบายในการต้อนรับของเราอย่างที่สองก็คือต้องรู้สึกปลอดภัยนะครับต้องรู้สึกปลอดภัยหลายๆครั้งหลายๆคนที่มาในคริสตจักรหรือมาหาคนของพระเจ้าเพื่อหวังผลประโยชน์นะครับเพื่อหวังผลประโยชน์อันนี้เราต้องต้องต้องให้เขารู้สึกว่าปลอดภัยนะครับว่ามาที่นี่คริสตจักรไม่มีการแสวงหาผลกำไรใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องรู้สึกปลอดภัยว่าจะไม่ถูกชักจูงจะไม่ถูกโน้มน้าวจะไม่ถูกมอมเมานะครับบางทีเราเราต้องมีการแนะนำที่ดีแนะนำที่ถูกต้องโดยความรู้ถ้าเราถ้าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องของพระคัมภีร์มากพอเราต้องแนะนำคนที่รู้หรือว่าให้เข้าหา อาจารย์เข้าหาผู้นำเพื่อที่จะจะได้รู้สึกว่าเขาจะได้รู้สึกว่าเออเขาไม่ได้ถูกหลอกหรือว่าไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกชักจูงเขาจะรู้สึกปลอดภัยว่าเมื่อมาคริสตจักรนี้แล้วปลอดภัยพระเจ้าปกป้องเขาพระเจ้าดูแลเขาอยู่นะครับในสุภาษิตเขาบอกว่าในสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบสามแต่บุคคลที่ฟังเราจะอยู่อย่างปลอดภัยเขาจะอยู่อย่างสุขสงบปราศจากความคิดพรั่นพรึงใน ความชั่วร้ายนะครับคริสตจักรของคริสตจักร ของพระเจ้านะครับต้องไม่มีความชั่วร้ายต้องมีความรู้สึกปลอดภัยนะครับคนที่ เข้ามาฟังนะครับเขาจะอยู่อย่างปลอดภัยเขาจะอยู่อย่างสุขสงบปราศจากความคิดพรั่นพรึงนะครับบางทีการการหวังดีมากเกินไปทำให้หลายๆคนกลัว นะครับเราบางทีเราหวังดีโทรเป็นห่วงเป็นยังไงบ้างเช้ากลางวันเย็นนะครับกลางคืนโทรอีกนะครับเป็นห่วงจริงๆแล้วไม่มีอะไรเป็นห่วงนะครับแต่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ปลอดภัยคนนี้หวังอะไรจากฉันหรือเปล่าทำไมโทรหาฉันบ่อยจังนะครับมันจะต้องมีระยะ ในการในการ ในการประกาศหรือว่าในการที่จะพูดคุยกับผู้ที่เข้ามานะครับเหมือนกับหญิงราหับราหับบอกนะครับบอกว่า เมื่อ ชายสอดแนมสองคนเข้ามานะครับแล้วก็มีทหารของกษัตริย์เยริโคเข้ามาเขาบอกกับกษัตริย์ทหารของกษัตริย์เยริโคบอกว่าชายสองคนนั้นออกไปที่ประตูเมืองละท่านรีบไปเลยเพราะว่าถ้าไม่รีบไปเนี่ยประตูเมืองมันจะปิดหกโมงเย็นนะแล้วก็ถ้าท่านไม่รีบไปเดี๋ยวประตูเมืองปิดแล้วจะจับไล่ตามทหารไอ้ไล่ตามคนสอดแนมไม่ทันนะครับราหับบอกให้ทหารตามไปจริงๆแล้วคนสอดแนมยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่ยังอยู่ปลอดภัยอยู่ที่อยู่ที่บ้านของนางราหับนะครับอยู่บนดาดฟ้าที่บ้านของนางราหับเป็นไงรู้สึกปลอดภัยแล้วสองคนนั้นเขาเขาเขาเห็นถึงความปลอดภัยในชีวิตของเขาแล้วเขาจะเขาจะตอบแทนนะครับตอบแทน หญิงราหับคนนั้นแล้วก็ครอบครัวด้วยแล้วเขาไม่ลืมตีขนาดตีเมืองเยริโคกำลังสับสนวุ่นวายเขานึกขึ้นได้ว่ามีครอบครัวของราหับเนี่ยที่ช่วยเขาเขาย้อนกลับมาแล้วก็มาช่วยครอบครัวพ่อแม่แล้วก็นางราหับให้ให้ได้รับความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเราปกป้องเขาเมื่อเราดูแลเขาอย่างดีเขารู้สึกปลอดภัยในคริสตจักรแห่งนี้นะครับเขาจะรู้ว่าเอ้ย สมาชิกที่นี่ไม่มีพิษไม่มีภัย นะครับคริสตจักรแห่งนี้นะครับหรือว่าสังคมคริสเตียนไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีการนินทาไม่มีการว่าร้ายไม่มีการอิจฉาริษยาใดๆ เขาจะกลับมาไหม ก็ต้องกลับมาเพราะว่าเขารู้ว่าเออที่นี่มันปลอดภัยนะครับอยู่กับพระเจ้านะครับอยู่ภายใต้ปีกของพระเจ้าการปกป้องดูแลของพระเจ้าเขาต้องปลอดภัยแต่ถ้าเกิดเขามาแล้วเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเป็นไง นะครับก็ไม่มาอีกนะครับก็ไม่มาอีกอันนี้เพราะฉะนั้นการต้อนรับของเรามันจะต้องรู้สึกปลอดภัยอย่างสุดท้ายก็คือว่าต้องรู้สึกจริงใจนะครับเราทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับที่ ให้เขาสบายให้เขาปลอดภัยมันจะต้องออกมาจากความจริงใจนะครับจริงใจอะไรคือความจริงใจความจริงใจก็คือว่าอยากให้เขาได้รับความรอด อยากให้เขาได้รับความรักจากพระเจ้านะครับอันนั้นคือความจริงใจที่เราให้เขา ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามาเพื่ออยากที่จะให้คริสตจักรมีคนเยอะไม่ใช่นะครับจริงใจถ้าพี่ถ้าพี่น้องอยู่ไกลไปไปไปอยู่ไปไปคริสตจักรที่ใกล้ๆนะครับถ้าอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นไม่ต้องฝืนไม่ต้องลำบากที่จะต้องมาที่นี่นะครับแต่เพราะว่าเรามีความจริงใจที่เราจะบอกเรื่องของพระเจ้ากับเขาเราไม่ต้องการให้สมาชิกที่เดินทางมาไกลๆแล้วลำบากแล้วเหน็ดเหนื่อยมากๆนะครับนอกจากเขาอาสาเองนะครับแต่ถ้าเขาเลือกได้ก็ให้เขาสบายๆแล้วก็จริงใจกับเขาว่าเราไม่ได้ต้องการเขาแต่แผ่นดินของพระเจ้าต้องการนะครับเขาเราต้องการให้เขาได้รับความรักของพระเจ้าเราต้องการให้เขาได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างจริงใจนะครับในฮิบรูนะครับบทที่สิบข้อที่ยี่สิบสอง ให้เรา เข้ามา ใกล้ด้วยใจจริงด้วยความเชื่อที่เต็มเปี่ยมมีใจที่ถูกประพรมชำระ พ้นจากการวินิจฉัยผิดและชอบที่ชั่วร้ายและมีกายล้างชำระด้วยน้ำ อันใสบริสุทธิ์นะครับให้เรายึดมั่นในความเชื่อที่เราทั้งหลายรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อนะครับให้เรา